วิธีแก้รักแร้ดำ รักแร้เป็นตุ่มหนังไก่ ให้รักแร้เนียนขาวขึ้นด้วยวิธีธรรมชาติ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เตรียมแป้งข้าวเจ้า สามช้อนชา แป้งข้าวเจ้าทำหน้าที่เป็นสครับที่ดีต่อผิว เพราะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกบนผิวที่อุดตันในรูขุมขนออกได้เป็นอย่างดี ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไป ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว จึงทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งตึง น้ำตาล สามช้อนชา เม็ดน้ำตาลสามารถขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปได้เร็วขึ้น และยังช่วยให้ผิวที่ถูกขัดนุ่มนวล ลดความหยาบกร้านของผิว ในน้ำตาลยังมีกรดไกลโคลิก ซึ่งช่วยให้ผิวใต้วงแขนเรียบเนียน และต่อต้านการลอกเป็นขุยได้ น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนชา น้ำผึ้งมีวิตามินหลากหลายชนิด ช่วยในการบำรุงผิวอย่างล้ำลึก และป้องกันผิวแห้ง ในน้ำผึ้งมีเอนไซม์จากธรรมชาติ ซึ่งช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่า และช่วยให้ผิวนุ่ม มะเขือเทศ หนึ่งผล นำมาล้างให้สะอาด ผ่าครึ่ง นำช้อนมาขูด และบดเนื้อข้างในออกมา สำหรับเปลือกสามารถนำมาเป็นตัวช่วยในการสครับผิวได้ มะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีนและสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณสดใสและเปล่งปลั่ง ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูกระจ่างใสขึ้น สามารถลดเลือนความหมองคล้ำ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันวิธีการใช้งาน นำทรีทเมนต์ที่ทำเตรียมไว้มาทาบริเวณใต้รักแร้ ทาให้ทั่ว ใช้มือของคุณสครับขัดวนเบาๆ สองนาที และพักทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาล้างทำความสะอาดออก ขัดเสร็จคุณจะได้วงแขนที่สะอาดหมดจด ความหมองคล้ำหรือคราบฝังลึกหลุดออก และผิวใต้วงแขนนุ่มขึ้น สูตรนี้ยังช่วยลดขนคุด ทำให้รักแร้ของคุณดูเรียบเนียนขึ้น หมั่นทำสูตรนี้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ